Salmon Podcast มันสดอร่อย
ข่าวสารมากมาย
ไม่สวัสดีความหมายเท่าเดิม
ความหมายเท่าเดิม
ไม่หวัดดีก่อน
สวัสดีครับ
อ๋อ
ผมแก๊ป
ไข่มุกค่ะ
ว้ายหมาหมาสี่ขาครับอันนี้เป็นหนังนะ
8
อ้าว8แล้วครับ2ตัวนะครับ หลายคนเคยดูนะครับจริงๆหมานี่มีหลายแบบนะครับ
อืม
มีหมานี่แบบมีสี่ขาที่เป็นสัตว์เลี้ยงนี่ก็
<chuckles> จิงเกิลเหรอจิงเกิล
แบบนึง เต้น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 
ไม่ใช่อันนี้ แต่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 
เต้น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  ไอ้ยะ
เดี๋ยวเขารู้
ประมาณนี้แหละครับ
ประมาณนี้
อ้าวอัปเดตข่าวสารกันนะครับ
อัปเดตข่าวสารวงการบ้านเมือง
อ้าวโอ้โหนี่ล่าสุดเลยคุณเห็นไหมข่าวการเมือง
เห็นค่ะ
คุณพิธาครับ รอดไปแล้วฮะ
รอดไปไหนฮะ
รอดซุ้มลูกเสือครับเข้าค่าย
<chuckles> อายุเท่าไหร่เนี่ย
อยู่บ้านดีๆมาอยู่อย่างนี้ไม่น่าเลย
<chuckles> ร้องไปแล้ว
ร้องไปแล้วนะฮะ
ชอบใจมาก
ชอบมากนะครับ
แทนใจวัยรุ่น
อันนี้ก็ต้องบอกว่ารอดแล้วนะครับสำหรับคดี
คดีอะไรฮะ
หุ้นสื่อนะครับ
อืม
สื่อ ไอทีวีไม่เป็นสื่อนะครับหลายคนไม่รู้จัก
อืม
ไอทีวี ไอทีวีมีหลายแบบนะครับ
<chuckles>
ไอทีวี
จริงปะ
จริงนะครับไอทีวี
ไอทีวีไม่ได้มีแบบเดียวเหรอ
มีหลายแบบครับ
มีแบบไหนบ้าง
ไอทีวีแบบแรกนี่คือเป็นช่องสื่อสาธารณะนะครับสื่อมวลชน
อืม อืม
นะครับก็แต่ก่อนอยู่ช่อง6 คุณกดไปเนี่ยชวนชื่นคาเฟ่โอเคขอลาตอน
อืม
5:30 น.ตอนเย็น
อืม
นะครับ
สมัยนั้นเป็นใคร ดำเนินรายการอยู่
ชวนชื่นคาเฟ่ก็คุณจิ้มนะคุณจิ้มยังอยู่นะครับ
อืมอืมอืม
แล้วก็คุณแจ๊ดนี่ยังเด็กๆอยู่นะ
อืม
ครับโตขึ้นมาก็ไม่เป็นแจ๊สละมาเป็น R&B แทน
<chuckles> เขาไม่ได้ไปทางอันนี้เหรอทางป๊อปป๊อปหน่อยล็อกล็อก
ไม่ครับเพราะว่าป๊อปเป็นปองกูล
หรือว่าจะเป็นฮิปฮอปอ๋อ
ฮิปฮอปป๊อป R&B ก็ฟังดูดีทำไมไม่ขอ น้องนางก็งามละอ
<chuckles> เพลงอะไรวะอ๋อ
ทำไมกันหนอมาขอหมอลำ
ขอหมอลำ
ต้อยหมวกแดงนะครับ
ไอ้ขอหมอลำเนี่ยไอ
แต่แดน้เต้นแต่แดนเต้นบอกว่าอย่าขอหมอลำบอกว่าอย่าขอหมอลำอันนี้คือคุณต้อย
<chuckles> โอ้ย ไวจัด แต่ไม่รู้มารำมาคะรำแบบไหน
ก็แบบไหน อันนี้เป็น
ทำไมเขาต้องหมวกแดงวะ
เพราะว่าเขาเคยไปดูดวงนะครับอันนี้
เฮ้ยจริงปะ
เรื่องจริงนะ
อีกแล้ว
อันนี้เรื่องจริงนะครับ
มีเดียและทิเลซี่ทุกวัน
คุณต้อยหมวกแดง
ทุกไม่ใช่ทุกวันทุกวีค
เคยไปดูดวงนะครับ
คืออะไรดูดวง <laughs> อ่านงงนิดนึง
ดูดวง <laughs> แวะแล้วหน่อยเคยไปดูดวง หมอเขาบอกว่าเฮ้ย คุณไม่เจอโรคไม่เจอหมอไม่ใช่มันนั้นหมออีกแบบ
<chuckles> คนละหมอด้วยซ้ำหมอดู
คนละแบบกันแต่อันนี้คือ หมอดูนะครับคู่หมอเดาหมอเราพระคู่หมอคือนี่
เนี่ย
นะครับคือหมอดูเนี่ยเขาบอกไว้ว่า
ว่า
คุณจะดัง ถ้าคุณมี signature คือหมวกสีแดงแล้วคุณใช้ชื่อว่า
เขา บอกมาเป็นแบบนี้เป๊ะๆเลย
แบบนี้เลยคำนี้เลยจริงๆแต่ก่อนไม่เหมือนจะไม่ได้ใส่เลยแล้วคุณบอกว่าคุณไปใส่หมวกสีแดงแล้วเปลี่ยนชื่อเป็นหมวกแดง
แล้วแต่ก่อนเขาใส่หมวกไหม คือบอกว่าให้ไปใส่หมวกสีแดงด้วยแล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นหมวกแดงด้วยเลยอย่างนี้เหรอ
ใช่คือจริงๆเขาร้องเพลงมานานแล้วแต่ไม่ดัง
อ๋อเขาชื่ออะไรแต่ก่อน
คุณต้อยตุ๋งติ๋ง
เอาอีกแล้วนะ ไอ้อีกแล้วนะไอ้ต้องแต่งต้องแต่งอะไรเนี่ยมาตลอดถ้ามีต่อเต่านะ
แต่ใส่หมวกแล้วดังเลย ต้อยหมวกแดงอันนี้คือเรื่องจริงครับ
โอเคครับ
เอาละครับ
เอาละครับเรื่องจริง
ผ่านจอ
แล้วคุณรู้ <chuckles> เฮ้ยเรื่องจริงผ่านจอยังอยู่ไหม
นอกจากผ่านเรื่องจริง คุณไม่มีแล้วตอนนี้
คดีเด็ดก็ไปแล้วแต่กลับมาแล้ว
เปลี่ยนเป็นเรื่องจริงเรื่องจริงผ่านมะโรงเพราะปีนี้ปีมะโรง <laughs> ไม่ผ่านจอผ่านไปแล้วกลายเป็นมะโรงแทน
จอผ่านไปแล้วผ่านจอไปแล้วก็เลยเป็นมะโรงติดมะเสง
ผ่านไปแล้ว ใช่ มะโรง
ติดมะเร็งเป็นมะสง
เป็นมันโรงเป็นมะซื่อเนี่ยครับ
คุณราศีเอ้ยไม่ใช่นักสัตว์อะไรอ่ะ
ผมนักสัตว์เอ้ย <laughs> ผมปีจอครับ
อ้าวเขาผ่านจอไปแล้ว
ผ่านจอไปแล้วครับ
แล้วนวลมาใหม่อีก
ใช่
12 เดือน
มันวอกลอกวอก
เอ้ยไม่ใช่12กี่อ่ะ <chuckles>
วอก
กี่อ่ะมันจะวนมา
ตัวมันตัวอะไรวอกอีเก้งมะเสงอีโก้งมะโลงอีเหี้ย
<chuckles> จริงเปล่า จริงเปล่า
<laughs> ไม่รู้ไม่แน่ใจ
เอามาจากไหนวะ
ไม่รู้ ประมาณนี้
ฉลูอีวัว
อะไรฉลูไม่
<chuckles> ไม่มีอ่ะ
ฉลูกระต่าย
วัวปีกู
ฉลูกระต่าย
ฮะ
ฉลาย
กระตือ
มะเสง
พอ
โอเค
ฉลูมันวัวไง
ฉลูวัวครับ วอกลิง ขานเสือถอกกระต่าย
โอ้ย
เนี่ยกูก็ให้แต่ของ
มันไม่ได้ช่วยจำเลยอ่ะ
<laughs>
มันเหมือนไอ้30 วันย่นไม่ขาดอะไรของกูนั่นเลยอ่ะ
เอานี้ช่วยนะย่นอ่ะคุณอัปเดตข่าวสารวงการกีฬาครับ
พอๆกันเลย อะไรฮะ
คุณดูฟุตบอลทีมชาติไหมฮะ
ไม่เลย
โอ้โหไม่เลย
ไม่เลย <chuckles> จับไวจริงไอ้สัตว์ perfect fit ปะ
ตอนนี้นะครับก็มี การ แข่งขันเอเชียนคัพนะครับผม ตอนนี้ไทยก็มีสิทธิ์ที่จะผ่านเข้ารอบนะครับผมเพียงแค่ผลนัดสุดท้ายนะครับขอเพียงแค่ยันหน้ากรรมการไปที
ก็จะตกรอบไปเลย
ยันเสมอ
ยันเสมอ
เหมือนดันเอาไว้ไง
ต้องเอาจากพระไหนปะ
ดันเอาไว้นะก็แล้วแต่พะโลก็ได้ฮะพระเครื่อง
พระโลนี่มากับเรือ
มาด้วยกันเลยครับโลสำเภามา
พระเครื่องคือมากับเครื่องบิน
พระเครื่องมาด้วยกันได้บางทีเป็นเครื่องยนต์หรือเป็นเครื่อง EV ก็ได้อูลอนมัส เจ้าของเจ้าพ่อรถไฟฟ้า
ไม่ใช่อีเหรอ
มาหานะเธอฮะ
<chuckles>
อะไรนะครับอีหยาบคายหยาบคายครับไม่เอา
อ๋อไม่ชอบก็เลยเป็นอูรอน
ใช่ครับคุณสังเกตนะครับมีความสุภาพอยู่ตลอดในชื่อทีมชาติ คุณเห็นนักฟุตบอลไหม
ไม่เห็นไหนอ่ะ
อ้าวคนที่ถอนตัวไม่ใช่กูไม่ได้หมายถึงอยู่ในห้องนี้
<laughs> อ๋อ
คุณเห็นนักฟุตบอลที่ถอนตัวไป
ไม่เห็นอ่ะก็บอกว่าไม่ได้ดูมันจะเห็นูได้ไง
ก ไม่ได้ให้เห็นกับตากูว่า
ไม่ละไม่มันไม่เห็นไง
คุณรับทราบข่าวไหม
ไม่
ก็แค่นี้ไม่ได้เห็นแบบนั้น
โอเคอะไม่ทราบเล่าให้ฟังหน่อยสิ
เจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาเนี่ย หรือจะเป็นคน กองหน้าครับเจ้าอามสุภชัยใจเด็ด
ครับ
เจ้าเช็คสุภโชคสารชาติ ตอนนี้มีข่าวนะครับบาดเจ็บ เดี๋ยวจะมีมาแทนนะอีกคนนะครับ
ใครแทนฮะ
เจ้าฮะทัดดาวบุษยาจะลงมาเตะ นัดถัดไป
ทัดดาว
ใช่
มาตบวอลเล่
ใช่ไม่ใช่ทัชดาวแบบนั้น
อ๋อ
บอแมน
เอ้ยแต่มีนักวอลเล่ชื่อทัดดาวไม่ใช่หรอ
มีเหรอจ๊ะอ้าว
น่าจะใช่นะจ๊ะอัปเดตวงการ
ข่าวสาร
พูดผิดอีกแล้ว อัปเดตข่าวสาร
เละไปหมด
โอ้ยหนอพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ยหนอคนบ้านหาวใช่ไหม
<chuckles> คนบ้านเดียวกัน
คนบ้านเดียวกันแต่ไม่ใช่ต้อยหมวกแดงอันนี้
ใช่อันนี้คือ ไอ้นี่ไผ่ป้าไผ่
ใช่หมีแพนด้ากินงำงำงำใช่คุณไผ่พงศธรคุณเห็นไอดอลลีกไหมเขาทำ assist ด้วยมึงไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
พงศธร ใช่ปะ ไผ่พงศธร ไม่ <chuckles> ไม่ ก็คุณไม่เห็นนะ
มึงเห็นอะไรสักอย่างได้ไหม
เห็นเนี่ยเห็นคุณแก๊ปเห็นกล้องเห็นหมาเห็นแมว
อ้าวก็โหงี้ก็ต้องอัปเดตวงการ
เฮ้ยอัปเดตวง
นะ
อัปเดตครับเนี่ยคุณพูดผิดนะคุณพูดผิดตาม
ผิดตามแล้ว
อัปเดตข่าวสารวงการชา
วงการชาเอามาแล้วครับ อยากจะรู้
<chuckles> เมื่อเช้านั่งหน้าห้องอัดนั่งกินไอ้นี่ชาฟูจิชาเขียวฟูจิ
อ้าวขวดใหญ่หน่อยนะครับ
ก็ไปนั่งไม่มีอะไรทำก็เลยไปนั่งอ่านฉลากเขา
เชียเขา
มันโรงงานเขาอะผลิตอยู่ที่ถนนทางเข้าอำเภอสามพราน
อันนี้คือชื่อถนน
อันนี้ชื่อถนนนะ
อ้าวแล้วครับ
อำเภอสามพรานตำบล ยายชา
อ้าว นี่ต้นกำเนิดชานะฮะ
<chuckles>
ก็ของจริงนะ
ขำอ่ะนั่งขำอยู่คนเดียวว่า ทำไมวะหรือว่าเขาไปเลือกอำเภอนี้เพราะว่ามีคำว่าชาอยู่วะ
เอาเป็นไม่ได้นะคุณหรือไม่ก็หรือทั้งอำเภอชอบดูระเบิดเถิดเทิงแล้วช
เออตลกแปลกดีอ่ะ <chuckles>
อบยายชา ก็เลยตั้งเป็นอำเภอแม่งเลย
แล้วเพิ่งรู้อัปเดตข่าวสารวงการยายชาก็คือยายชาเป็นผู้ชาย <chuckles>
อัปเดตข่าวสารวงการยายชา วงการเขาคนเดียวเลย
มันนิชเลยอ่ะ
ใช่ยายชาเป็นผู้ชาย
เออเพิ่งรู้ว่ามันเป็นเขาแบบสวมบทบาทเฉยๆ
แต่ถ้ายายไก่อันนี้คือครัวยายไก่คือคนที่เล่นเป็นแม่ใน
ใครอีกอ่ะ อ๋อ Fast and Feel Love
Fast and Feel Love ครัวยายไก่
คือที่จริงเขาเป็น แม่ครัวใช่ไหม
เขาเป็นคนเนี่ยแหละ
<chuckles>
บางทีมาแสดงเป็นคนบางทีเขาเป็น
ไอ้ แม่ครัวเขาก็เป็นคนเนี่ยแหละ
อ๋อก็ต้องใช่นะครับ
มันไม่ใช่เหมือนแรตทุยที่เป็นอะไรนะ
เป็นหนู
หนู rat
เจ้าหนูเนี่ยเจ้าหนูสุภโชคสารชาติ
เจ้าหนู <chuckles> หรือจะเป็นเจ้าฮะ
นักฟุตบอลนี่เป็นเจ้ากันหมดนะฮะ
เฮ้ย ราชวงศ์หมดเลยอะดิ
ใช่ก็เป็นหมดเลยนะครับเพราะเนี่ยเจ้าบุ๊กเจ้าเช็คเจ้า
เออทำไมเขาถึงเอ็นดูอย่างเงี้ยเหรอ
ไข่
<chuckles>
เจ้าไข่พัทรินชาวพาณิชย์
เออทำไมแบบมันน่าเอ็นดูอย่างเงี้ยเหรอทำไมเป็นนักบอลถึงจะต้องเป็นเจ้า เขาอาจจะเคยเป็นสามัญชนแล้วไม่ชอบ <chuckles>
<coughs> แต่ ตำแหน่งนี้ก็สำคัญนะครับในการเล่นฟุตบอล คุณต้องดูว่าคุณเป็นอะไรนะครับ
ฉัน
บางที
ฉันต้องดูเหรอ
คุณเป็น อ้าวต้องดูนะครับตำแหน่งของตัวเองแล้วเล่นตามแท็กติกของผู้จัดการทีม
อ๋อนักบอล
นะครับผม ปีกคุณเล่นเป็นปีกอะครับ
ครับ
คุณเล่นเป็นปีกคุณต้องดูละเอ้ยเพื่อนเราเล่นเป็นสะโพกไหม
อืม
ถ้าเพื่อนเราเล่นเป็นสะโพกอย่างนี้เอ้ยถ้าคนมีคนมากินเพื่อนเราคนคนนั้นจะเป็นเกาหรือเปล่า
อืม
อันนี้คุณต้องดูเพราะเกิดกินสัตว์ปีกมากๆนี่มีกรดเยอะแล้วครับ
โอเค กรดยูริก
กรดยูริกนี่ก็มี
เอ้ยใช่ปะ <laughs>
ถูกต้องนะครับกรดยูริกนี่มีหลายแบบอีก
พูดอะไรไม่เคยมั่นใจเลย
อ้าวแต่ก็ที่ผมเคยบอก
อันนี้ก็เลยผม <laughs> ครับ
คือถ้าคุณเป็นโรคเกาต์ ถามว่ากินไก่ได้ไหม
กินได้แต่
กินได้ ก็อาจจะปวด
ปวด <chuckles>
มันก็เป็นอิสระเสรี
อยู่แล้วเป็นอยู่แล้ว
ของชีวิตเรา
ไขมันพอกตับกินไขมันได้ไหมก็กินได้กินหม่าล่ากินอะไรกินได้แต่
กินได้ ก็พอกตับก็ตาย
ก็แล้วแต่ <chuckles>
ก็ป่วย
เอ้ยแต่ช่วงนี้อยากรณรงค์เหมือนกันนะคนเป็นโรคไตกันเยอะ
รณรงค์ เอ้าอย่าเป็นกันนะครับ
<chuckles> นี่การรณรงค์
รณรงค์ไง อย่าเป็นโรคไต
อ้าวเหรอ อย่าเป็นอย่าเป็นไม่ดี
อย่าเป็นอย่าเป็น อย่าเป็นโรคไต
โอ้ ยมันสูงจังวะ
อย่าเป็นโรคไต เลยนะคุณ เนี่ย
ถอดได้ไหมเนี่ย
อ้าว ก็ธรรมดาแหละครับ
ทำไมถึงร้องเพลงอ๋อที่ฉันเคยถามพี่ไปใน EP เก่าๆแล้วว่าแบบคนสมัยก่อนจะชอบ เสียงสูงในเพลงพวกสุนทราภรณ์
อ้าว อันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของ
อาจจะเรื่องของเครื่องอาร์ต
สมัยนิยม
เครื่องสมัยนิยมก็เป็นไปได้แล้วสมัยนี้เขาฮิตอะไรกันนะ
นะครับผม คุณก็
ถ้าจะเทียบว่าในยุคก่อนเนี่ยเขาฮิตการร้องเพลงแบบผู้หญิงเสียงใสต้องเสียงแหลมคุณว่ายุคสมัยนี้มันคืออะไร
ถ้าถามว่าอะไรฮิตฮิตอะไรผมว่าฮิตโต้
อืม อืม
หมากฝรั่งฮิตโต้
โต้ อันนี้เป็นข้อถกเถียงกันในวัยเด็กว่าฮิตโต้เคี้ยวแล้วกลืนได้เปล่า
อ้าวกลืนได้
ใช่
แต่ติดคอ
แต่ <chuckles> ไม่ใช่งั้นดิ
ฮะ อ๋อ
สรุปว่ามันคือหมากฝรั่งหรือมันคือลูกอมฮิตโต้เนี่ย
มันคือหมากฝรั่ง
เอ้ยเด็ก เด็กเจนใหม่เขาทันกันเปล่าวะฮิตโต้
ก็โอทันทุกเจนแล้วครับคุณก็พิมพ์ไปให้ AI คุยด้วย Chat GPT
คนละเจนนั้นเจนอะไรวะ
คนละเจน Generate
generate
นะครับผม Generate อันนี้ไงเครื่องดื่มเกลือแร่
อันนั้น Gatorade
นะครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับเก่งมาก
<laughs> ไม่มั่นใจอะไรเลยชีวิตเนี่ย
ไม่เป็นไรแล้วครับชีวิตคนเราก็ต้องเสริมสร้าง self-esteem
เอสตีม
นะครับผมหรือถ้าเสริมสร้าง self-esteem ไม่ได้
ก็
ก็ไปเสริมสร้าง self เอสโคลา
กี่โมง <laughs> อุ้ย หรือจะเสริมสร้าง self เอส ไอติม <laughs> ไม่มีอะไรคือเมื่อกี้พอพูดถึงเอสกิโมบวกไอติมติมก็เลยนึกถึงไอติมที่พี่พาไปกินที่ เยาวราช
โอ้โหอร่อยนะคุณ
อะไรนะ
ผมสนิทนะ
เอออันเนี้ยอันเนี้ย
ไอเนี่ย
<chuckles> อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย
มาเป็นรถเข็นแล้วสีเขียวๆละ
อันเนี้ย อะไร
อะไรอันนั้นอะ
ไผ่ปะ
ไม่ไผ่เลยไม่ใช่ของเขาไอ้ห่าปะพาพัดไอศครีมเนี่ยคุณต้องแวะไปกินนะคุณไปเยาวราชต่อจากเจ๊สวยนะ
<chuckles> เจ๊สวย
คุณกินหมูแดงทอด
หมูแดงทอดเสร็จปุ๊บ
แล้วตรงนั้นอ่ะมันจะเป็นซอยอ่ะคุณเดินย้อนกลับมาประมาณทุ่มถึง4 ทุ่มเขาจะอยู่ตรงนั้น
อา
เขาจะอยู่ตรงซอยข้างๆพวกข้าวมันไก่แปลงนามซอยตรงนั้นอ่ะตรงไอ้เนี้ย
อืม
อะไรนะถ้าเขาไม่รักก็ครัวพอละไมครัวพอละไม
ไอ้เนี่ยซอยนานาซอยนานา ถ้าเขาไม่รักก็ควรพรระไหม
ครัวพอละไมอยู่ตรงซอยนั้นแหละ
เออ
รถเข็นละคุณสีเขียวๆ
อืม สีเขียวๆเลย
ปะพาพัดไอศครีม
อืมคุณชอบกินรสอะไร
แล้ว อ้าวผมชอบกินรส
<chuckles> ข้าวเหนียวดำ
ข้าวเหนียวดำนี่ โอ้โห
หรือจะมีรสที่ฉันชอบคืออะไรวะ
อร่อย เอา
ลิ้นจี่
รินจี
อร่อยอร่อย
นะครับผม
มันเป็นเหมือนไอศกรีม homemade อะ
อ้าวโห
feel แบบ อืม
ครับ
<chuckles>
<laughs> กูรอ support มึงอยู่เสมอ
<chuckles>
กูโอ้โหอะไร
ไม่มีอะไรเลยแค่พูดว่ามันเป็นไอติม homemade เฉยๆ
แล้วไม่แพงนะครับ
มันจะมีเนื้ออยู่ในนั้น อืม
ลูกหนึ่งประมาณ 15,000 เท่านั้นเอง
ถูกมาก
คือ 2 ลูก
ฮะ
40,000คิดค่าถ้วยด้วย 10,000เพราะลูกเดียวเขาจะมาเสิร์ฟในมือคุณ
ทำไม <chuckles> เดี๋ยว <chuckles>
คุณก็เลียแผลบ
เขาขายมีแต่ขายจำนวนเยอะขึ้นเนาะจะลดราคา
อันนี้มากขึ้นก็ต้องหวังกำไรมากขึ้น
<chuckles>
คุณเป็นพ่อค้านะคุณต้องฉลาดนะ
พ่อค้าชื่ออะไรหวังรวย
พ่อค้า หวังรวย
อาหวังรวย <chuckles>
อาหวัง
เป็นคนจีน
นะครับ คงเจงวา
อาหวังรวย
วายยะ
อืม <chuckles> เยาวราชมีอะไรน่ากินอีกอัปเดตวงการข่าวสารร้านอาหารในเยาวราชปี
โอ้โห
2024
พูดเสร็จกูว่าหมดเวลาแล้วชื่อวงการมึงเกี๊ยวซ่าน้องทัน
<chuckles>
ผมชอบเกี๊ยวซ่า
คืออะไร อ๋อแล้วมีเกี๊ยวนิ่มน้องยศไหม
เกี๊ยวนิ่มน้องยศก็มี
เกี๊ยว
มา2 คนกินแล้วก็มีเกี๊ยวกรอบพี่โจ้ก็มี
<chuckles>
ตั้งแต่ครั้งนั้นเธอเคยฝันเกี๊ยวซ่าของเราเลยไปก็มีเป็นเพลง
นิ่งๆมีเหรอ
มี
เกี๊ยวซ่าของเรา <chuckles> ฝันถึงเกี๊ยวซ่าของเรา <chuckles>
ใช่ ฝันถึงเกี๊ยวซ่าของเรา ฝันถึงน้ำจิ้มของเราก็ได้กินได้อร่อยเลยครับ
หายไปพยางค์หนึ่ง <chuckles> อร่อยอร่อย
อร่อย
มีอะไรอีกร้านอะไรอีก
ปลาหมึกย่าง
น้อง แก๊ป
ก้าวน้องกายหรือน้องก้าวแถวนี้
น้องกาย
นี่น้องกายแก้ว
หรือเขามี <laughs>
น้องกายแก้วตัวดำมาเลยเฮียยืนอยู่ตรงแยกรัชดาก็ย่างปลาหมึกได้เพราะว่าย่างนานไปหน่อยดำไป
เขายังอยู่ปะ เขายังอยู่ปะ
ยังอยู่
ยังอยู่ใช่ปะ
คุณต้องแวะไป
แล้วเขาเอาพระพรหมก็ยังอยู่
โออยู่แล้วพระอะไรเป็นพระ
พระอะไร
พระศิวะ
<chuckles> โว้
<laughs> คุณต้องพระศิวะ
เออโอเคโอเค
เห็นไหมล่ะ หรือแบบ
เฮ้ยเอาไปอยู่ในรามได้นะ
อ้าวอยู่ได้
แรปเปอร์อ่ะ
กูมาพระนะจ๊ะพระแล้วก็พระศิวะ
อืม เออ <chuckles> เออเออเออ
พระ
เออ
เห็นไหม
เออดีดีเฮ้ยอะไรอ่ะ
อ่ะ
บาป <chuckles> ขึ้นหัว
อ๋อ ครับว่าแย่จังเลย
เออเออเอออะไรอีกอะไรอีก
มีร้าน 285,000 บาท
ไม่เอาร้านอาหารดิ
ฮะ อ๋อร้านอาหารจะเป็นไอ้นี่ครับ
ไอ้นี่ร้านบะหมี่อะไรวะมังกร
บะหมี่โหน่งอร่อยครับ <laughs> ตื่นเช้าล้างหน้าแปรงฟันเนี่ยคุณแวะนครนายกอ่ะแล้วคุณขับอ่ะจะเจอละตรงตลาดเลยตลาดเท่งมาก่อน
อืม อืม อืม
แล้วคุณเจอขวามือบะหมี่โหน่งคุณเจอละ
คือตลาดเท่งคืออะไร
ตลาดคือตลาดนัดคุณเท่งเถิดเทิงเป็นเจ้าของ
จริงปะ
คุณก็ไปซื้อเลยขนมจีนแม่มาลา
จริงปะอันนี้ไม่รู้
จริงขนมจีนแม่มาลาเมียเขาขายอะไรนะครับ
เปิดนานยัง เปิดนานยัง
เปิดนานละ
<chuckles> ไม่รู้อ่ะ
<laughs> เปิดนานละ
อ๋อเมียเขาขายขนมจีน
แม่มาลาไง
เออแล้วพ่อ
พ่อเท่ง
<giggles>
เนี่ย คุณ
ไม่มีพ่อมาอะไรเลยเหรอ
พ่อมาแล้ว
<chuckles>
คุณขับอะขวามือคุณเจอแล้วร้านบะหมี่อะ
เออ เออบะหมี่โหน่งนี่เหรอ
บะหมี่ชายสี่คุณแวะกินเลยอร่อย
อ๋ออร่อยกว่าบะหมี่โหน่ง บะหมี่โหน่งเขาชอบแซวว่าเป็นกระดูกน้ำซุปกระดูกหมาจริงปะ
กูหน้ามันนุ่งไหม <laughs> คือ <laughs> เอ้ยแต่ผมไปกินมาหลายรอบแล้ว
อร่อย
And that's 15 minutes wasted.